สวัสดีครับ จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ คุณรู้ไหมว่า ครอบครัวคุณนะครับทำลายชีวิตของคุณ คุณรู้ไหมว่าครอบครัวของคุณทำลายชีวิตของคุณ คุณไม่รู้และคุณไม่เชื่อ ไม่เชื่อในสิ่งที่ผมบอกคุณ ผมบอกเลยว่ามันคือความจริงของจิตวิญญาณที่คุณจะต้องรู้และคุณจะต้องเข้าใจว่าคนในครอบครัวนะครับทำลายชีวิตคุณ คนในครอบครัวทำลายชีวิตคุณจากอะไร จากความรักในครอบครัวของคุณเอง คุณครับ คุณเป็นวิญญาณ คุณเกิดจากจิตวิญญาณ คุณมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ มนุษย์เนี่ยครับมีพ่อแม่ มีครอบครัว พ่อแม่และครอบครัวนะครับ จะควบคุมบงการคุณให้คุณมีชีวิตไปตามพ่อแม่หรือตามครอบครัวนั้นทำให้คุณไม่ได้มีชีวิตของคุณ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าตอนคุณเป็นวิญญาณนะครับ คุณมีอีโก้ พอคุณมาเกิดเป็นมนุษย์ปุ๊บ คุณก็ต้องถูกควบคุมโดยอีโก้ อีโก้ของคุณก็คืออีโก้ของคนในครอบครัวของคุณ คนในครอบครัวของคุณนะครับ มันจะทำให้คุณเป็นอีโก้ คือคุณไม่ได้เป็นตัวเอง คุณไม่ได้เป็นตัวเองจากคุณมีความรักให้เขา รักครอบครัว รักพ่อรักแม่ แต่คุณไม่รู้ว่าความรักนั้นเป็นยังไง คือคุณไม่ได้รักตัวเอง คุณถึงจะต้องมาเจ็บปวดจากพ่อแม่หรือคนในครอบครัวของคุณ เพื่อที่คุณจะได้รักตัวเอง คุณครับ ครอบครัวนะครับทำลายชีวิตคุณ ในทางจิตวิญญาณนะครับ ครอบครัวคืออีโก้ที่ควบคุมชีวิตคุณ ไม่ให้คุณมีชีวิตจิตวิญญาณ เป็นเพราะตอนคุณเป็นวิญญาณ คุณเป็นวิญญาณที่มีอีโก้อยู่แล้ว พอคุณมาเกิดเป็นมนุษย์ คุณก็ต้องถูกควบคุมให้เป็นมนุษย์อีโก้ การเป็นมนุษย์อีโก้เนี่ยครับ มันจะมีความทุกข์เพราะคุณไม่ได้เป็นตัวเอง คือคุณไม่ได้เป็นจิตวิญญาณของตัวเอง เวลาเรามีชีวิตมนุษย์นะครับ ย่างเข้าวัยผู้ใหญ่หรือวัยกลางคน คนโดยส่วนมากนะครับจะหันกลับมาหาครอบครัวหรือมีกิจกรรมดูแล หรือมีเหตุการณ์หรือมีเรื่องมีราวมีประสบการณ์อะไรให้เราต้องอยู่ ใกล้ชิดกับคนในครอบครัวหรือกลับมาหาคนในครอบครัวเพื่อจัดการอีโก้ของเราเอง ครอบครัวเนี่ยครับทำให้คุณทุกข์คุณทุกข์เพราะว่าคุณเป็นอีโก้เพราะตอนคุณเป็นวิญญาณคุณมีอีโก้อยู่แล้ว คนที่ไม่รู้ความจริงจิตวิญญาณในข้อนี้นะครับเขาก็จะมีตัวตนอีโก้นั้นกับครอบครัวทำให้เขาไม่ได้มีชีวิตที่แท้จริง การมีชีวิตอีโก้มันทำให้คุณทุกข์เพราะฉะนั้นครอบครัวเนี่ยทำร้ายคุณจากการที่คุณไม่ได้มีชีวิตที่แท้จริงของคุณเอง คุณจึงอยู่กับครอบครัวนะคุณจะทุกข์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 เพราะตัวตนที่คุณสร้างขึ้นมาคือตัวตนอีโก้มันทำให้คุณทุกข์คุณจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกขัดข้องหมองใจรู้สึกมีปัญหากับคนในครอบครัว เพราะว่าคุณไม่ได้มีชีวิตของคุณเอง คุณแปรเปลี่ยนหรือคุณปลอมตัวเองจนคุณเป็นอีโก้คุณทำตามพ่อตามแม่คุณมีนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้คุณทรีกับครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้จนกลายเป็นตัวตนอีโก้ที่ไม่ใช่คุณคุณจึงทุกข์อีโก้นี่มันทำลายจิตวิญญาณคุณถ้าคุณปล่อยไว้อย่างนี้นะครับคุณจะไม่ สามารถมีชีวิตที่แท้จริงได้คือมีความสุขในชีวิตไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นภารกิจ ชีวิตของคุณนะครับของคนส่วนใหญ่เลยครับ คือหลุดพ้นจากการควบคุมของอีโก้จากคนในครอบครัว เพื่อมีชีวิตที่แท้จริงของคุณคือจิตวิญญาณ แต่การที่คุณจะหลุดพ้นจากอีโก้คนในครอบครัวนี้มันยากเพราะว่าคุณอยู่กับครอบครัวนี้มันนานอยู่ด้วยความเคยชินคุณมีความรักคุณมีความใกล้ชิดคุณมีความผูกพันคุณมีการสนิทสนม ซึ่งมันเป็นอีโก้ที่ไม่ใช่ตัวเองคุณจะต้อง break relationship กับคนในครอบครัวด้วยการ เป็นตัวเองให้ได้คือจริงกับตัวเองตอนนี้คุณมีชีวิตไปตามความคิด ซึ่งโลกภายนอกหรือครอบครัวมันกรอบคุณไว้ทำให้คุณไม่เป็นตัวเองการที่คุณจะ กลับมาเป็นตัวเองได้โดยการสลายอีโก้นะครับคุณจะต้องเจ็บปวดจากคนในครอบครัวของคุณ มีประสบการณ์จริงที่เจ็บปวดอาจจะเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ขัดใจกันเรื่องอะไรก็ตามเพื่อให้คุณได้เป็นตัวเอง การเป็นตัวเองคือทำตามความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองเพราะอันนั้นนะครับคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณเติบโตได้คุณทำตามความคิดคุณก็เลยเป็นอีโก้อีโก้มันทำให้คุณทุกข์คุณครับคนส่วนใหญ่นะครับจะทุกข์เพราะคนในครอบครัว ผมบอกเลย คนที่อยู่ใกล้คุณหรือรักคุณมากที่สุดจะทำร้ายคุณมากที่สุดก็คือคนในครอบครัวนี่แหละครับ ภารกิจของคุณคือหลุดพ้นจากชีวิตก่อนจากคนในครอบครัวเพื่อมีชีวิตที่แท้จริงของจิตวิญญาณให้ได้ แต่คุณทำไม่ได้เพราะคุณมีอีโก้คุณต้องฆ่าอีโก้เพื่อมีชีวิตที่แท้จริงของจิตวิญญาณ เรื่องนี้เป็น big issue เป็นเรื่องใหญ่เป็นประเด็นใหญ่ของหลายคน ที่อยู่ในวัยกลางคนคือเขาอยากจะเป็นตัวเองแต่ไม่สามารถเป็นได้เพราะเขาเป็นตัวตนนั้นกับคนในครอบครัวนั้นมานาน การที่จะเป็นตัวเองอ่ะมันต้องเกิดความขัดข้องหมองใจ มันต้องเกิดความเจ็บปวดความทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งขั้นกันในครอบครัวผมบอกเลย แต่เราจะต้องปล่อยให้ความขัดแย้งนั้นเกิดขึ้น เพื่อการเป็นเราที่แท้จริง พอเราเป็นเราที่แท้จริงเราเปลี่ยนไป โลกภายในของเราเปลี่ยนไปโลกภายนอกหรือความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวก็จะเปลี่ยนไป ถ้าคุณไม่สลายอีโก้นะครับผมบอกเลยคุณจะมีปัญหากับคนในครอบครัวอย่างใหญ่หลวง ไปจนตลอดชีวิต คุณจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวความรักกับคุณจะห่างเหินแห้งเหี่ยวเหือดแห้งไปมากขึ้นเพราะมันเป็นความรักของอีโก้ที่คุณไม่เข้าใจความรักคุณกำลังเรียนรู้ความรัก จากการที่คุณไม่รักครอบครัว คุณจะต้องรักตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกเมื่อคุณรักตัวเองเป็นเท่านั้นแหละครับคุณจะหันกลับไปรักคนในครอบครัวในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อนอันนี้เป็นความรักที่แท้จริงแต่ตอนนี้คุณมีความรักของอีโก้ซึ่งมันเป็นความกลัว คุณไม่ได้รักคนในครอบครัวเลยและคนในครอบครัวก็ไม่ได้รักคุณเลยเพราะเขาเป็นอีโก้ อีโก้มันคือความกลัวครับ ในชีวิตคุณคุณจะต้องมาเจอกับประสบการณ์ของคนในครอบครัวเนี่ยเพื่อการเป็นตัวเองเพราะฉะนั้น คุณจะต้องฆ่าอีโก้เพื่อมีชีวิตของจิตวิญญาณเป็นตัวเองอันนี้เป็นการรักตัวเองที่คุณจะทำให้กับตัวเองคุณจะต้องเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนการใช้ชีวิตที่คุณทำกับคนในครอบครัวที่แวดล้อมคุณ เพราะมันทำให้คุณเป็นตัวตนอีโก้ซึ่งไม่ใช่ตัวคุณแต่ถ้าคุณไม่มีความรู้จิตวิญญาณในจุดนี้คุณจะคิดว่าชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ยคุณก็เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ผมบอกเลยว่าคุณเปลี่ยนแปลงได้และคุณจะต้องเปลี่ยนไปเพื่อชีวิตที่มีความสุขถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงคุณก็จะมีชีวิตที่มีความทุกข์ เพราะคนในครอบครัวของคุณอย่างนี้ คุณครับคุณต้องตั้งคำถามนะครับถ้าคุณกำลังเป็นคนที่มีปัญหากับคนในครอบครัวปัญหาในครอบครัวแกมันเป็นไปเพื่อจิตวิญญาณของคุณมันเป็นไปเพื่อการ เยียวยารักษาบาดแผลทางจิตใจที่คุณมี ตั้งแต่วิญญาณคุณก่อนมาเกิดแล้ว นี่เป็น big issue ของชีวิตคุณที่คุณจะต้องจัดการ และจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ไม่มีปัญหาไหนหนักเท่ากับปัญหาของคนในครอบครัวและคนรักนะครับเพราะชีวิตเราจะอยู่กับคนใกล้ตัวจากกับคนที่เรารักนะครับแล้วคนที่เรารักนะครับผมบอกเลยจะทำร้ายคุณได้มากที่สุดคนในครอบครัวก็ทำร้ายคุณแต่ทำร้ายคุณในรูปแบบความรักไม่เป็นซึ่งคุณไม่รู้ตัว คนส่วนใหญ่ที่ถึงจะมีความทุกข์กับคนในครอบครัว เข้ากันไม่ได้กับพ่อกับแม่มีปัญหาขัดข้องหมองใจมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์การเงินมีปัญหาเรื่องพี่เรื่องน้อง วิธีการแก้ปัญหาคุณต้องเป็นตัวเองให้ได้ครับเพราะตอนนี้คุณเป็นอีโก้เพราะครอบครัวมันทำลายและทำลายจิตวิญญาณของคุณโอเคครับวันนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับเป็นความรู้เกี่ยวกับครอบครัว ครอบครัวนะครับทำร้ายและทำลายจิตวิญญาณของคุณ คุณเป็นวิญญาณที่มาเกิดเป็นมนุษย์คุณต้องหลุดพ้นจากการทำร้ายและทำลายจิตวิญญาณของคุณจากครอบครัวของคุณได้คือฆ่าอีโก้นี้ได้และมีชีวิตที่แท้จริงของคุณคือชีวิตของจิตวิญญาณให้ได้ นี่คือการรักตัวเองที่คุณจะมอบให้กับตัวเองเพราะตอนนี้คุณไม่ได้เป็นตัวเองคุณเป็นอีโก้โอเคครับยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยครับผมไม่ได้ทำงานประจำนะครับผมให้ความรู้จิตวิญญาณกับคุณเป็นเวลาบริจาคให้ผมเป็นค่าใช้จ่ายรายวันได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ 0929949294 0929949294 โอเคครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ